ครับวันนี้พี่โอมเจอคนหล่อครับ ในบ้านของแพะกลางนะฮะคนหล่อนี่เกิดปีอะไรครับผม
ขอบคุณครับ ผมปีสองห้าครับ
สองห้า
อายุ
ชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเส็ง
อืม เดี๋ยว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 
แฟนผมสองเจ็ดปีชวด
ฮะ
สองห้านี่ก็น่าจะเป็นปีกุล กุล ใช่ไหม
ประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ลืมแล้วนะครับนะผมจำไม่ค่อยได้
อุดมสมบูรณ์ไหมล่ะมีกินสมบูรณ์ไหมน่าจะเป็นปีหมู
อืมน่าน่ะน่าจะ
ใช่ไหม สองห้าปีหมูห
<laughs>
มูฉลู ชวด หมู
มันเหมือนผมปีวอกนะ
วอกโอ้โห ปีวอกใช่ไหม
ครับน่าจะประมาณ
ปีวอก ปีวอกปีวอกแล้วก็อ่าพี่โอมเกิดปีชวดพี่โอมเกิดปีชวด
ใช่ไหม พี่เกิดปีพศไอ
สองเจ็ด
สองเจ็ดผม
โอ้ยแฟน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 
แฟนสองเจ็ดผมสองห้า
สองเจ็ดปีชวด สองห้า หกเจ็ดต่างกันแค่สองสองปีปีหมูครับ
ครับอ๋อปีหมู
ครับ
กุล
กุล
อ๋อครับ
กุลไม่ใช่สิวอกสิ
วอกส
เฮ้ยมันจิอ
เออไม่ไม่ไม่บอกกับจอนี่แหละ
จอ
ครับ
จอกุลชวดนะฮะจอกุลชวดนะครับนะ เอฟ ซี ทุกท่านครับนะฮะนี่อันนี้แหละปีละเขาเรียกว่าระดับเซียนนี่เซียนเซียน คือเขาเป็นเซียนนะครับผมจะบอกว่าในในวันหนึ่งนะครับผมเซียนเซียนเนี่ยนะครับคือพี่โอมจะบอกว่า เซียนเนี่ยเขามีมีมีความเฉพาะตัว นะครับไม่ว่านี่มีขานครบได้ครับ ขาน
อ๋อครับ
ขานละกาจอวอกนี่ระดับเซียนครับลงมาจากภวีภพครับผม คือเป็นสายยมพบาล
อืม
ครับ
ครับ
ที่มาเกิดเป็นมนุษย์อยู่ใน มนุษย์นะครับ
ครับผม
สายเทพจะมีวิชวดมาลงว่าเมียว่าเมใจฮอนเอใจด้วยตายด้วยความรักแต่เราไม่ตายด้วยความรักหรอกตายด้วยงาน
ครับ
สู้งานแบบสุดฤทธิ์สุดเดช
ครับผม
ใช่ไหมเป็นเรื่องราวที่สุดยอดเลยครับพี่โอมเจอขอบคุณครับผม
ใช่ ครับ